จากนี้ไป จะลงไป ข้างล่างเดินจงกรม เดินจงกรมคือการเปลี่ยนอิริยาบถให้เราฝึกให้มีสติ ต่อเนื่องไม่ขึ้นอยู่กับอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่ง ในระหว่างการ ภาวนา ก็แนะนำให้ กำหนดความรู้สึกในฝ่าเท้า เป็น เครื่องระลึกของสติเครื่องรู้ของจิต ที่ในการ ให้จิตอยู่กับความรู้สึกในฝ่าเท้า ก่อนอื่นเหมือนนั่งสมาธิต้อง ทบทวนเหตุผลจุดประสงค์เป้าหมายอะไรที่เราทำเช่นนี้เพื่อเกิด ศรัทธาว่านี่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตเรามาก แต่ขาดศรัทธาขาดฉันทะตั้งแต่ต้นมันก็จะ ยากอยู่แล้วแต่จะยิ่งยากที่ควรจะเป็น เพราะจิตก็ยัง เป็นตัณหาบ้างหรือว่าเฉยๆบ้างยังไม่มี พลัง ของศรัทธาพลังของฉันทะช่วย ทีนี้ในการ ก่อนที่จะ กำหนดความรู้สึกในฝ่าเท้า อาจจะทำเหมือนตอนนั่งก็คือให้กำหนดความรู้สึกในกายระหว่างการเดินกายในอิริยาบถเดิน โดยแบ่งกายออกเป็นสี่ส่วนเหมือนเดิม 1 2 3 4แล้วก็5ขั้นที่5ก็ รับรู้ต่อความรู้สึกในกายทั้งกายในระหว่างการเดิน เมื่อจิตมี ถ้าทำเช่นนั้นแล้ว แล้วก็กลับ เรียกว่าปฏิโลมโซนที่4ที่3ที่2ที่1แล้วความรู้สึกในกายทั้งกายอีกครั้งหนึ่ง จะ1รอบ2รอบ3รอบจะใช้เวลา5นาทีหรือใช้เวลา1นาที ก็แล้วแต่เราถนัด ทีนี้อีกวิธีหนึ่งถ้า ใคร ได้ท่องบทสวดมนต์ไปแล้ว ใน 2-3 นาทีแรกของการเดิน เราก็สวดอยู่ในใจท่านอิติปิโสเป็นต้น จะเป็นบท สวดมนต์ที่เราคุ้นเคยที่เราคล่อง เบื้องต้นเพื่อให้จิตค่อยๆเย็นลง ปรับตัวกับการเดินการใช้การบทสวดมนต์ เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง ว่าสมควรก็วางก็มาอยู่ที่ความรู้สึกในฝ่าเท้า ก็ในการพิจารณากาย มีการลมหายใจ ก็เป็นกายเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในการเดินเอาความรู้สึกในฝ่าเท้าเป็นกายเป็น ที่ของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ก็ยังมีทางเลือกอื่น เพราะในการเดินแต่ละครั้งที่เท้ามาสัมผัสกับพื้นมันก็จะส่งความรู้สึกขึ้น ขาขึ้นกระดูกขึ้นกระดูกสันหลัง ตลอดถึงศีรษะกะโหลกศีรษะ นั้นทางเลือกในการภาวนาระหว่างการเดินคือกำหนด โครงกระดูกตัวเองในความรู้สึกสั่น <coughs> ของโครงกระดูกในระหว่างการเดิน พอเราจะ <coughs> มันจะรู้สึกในทั้งดวด ในขาในหลังในแขน ในศีรษะพร้อมกัน ในการพิจารณากาย สิ่งที่เราต้องการก็เห็นว่ากายสักแต่ว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ในการ ถ้าเราไม่กลัวนะมันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ให้สำนึกในสิ่งที่มีอยู่แล้วในร่างกายแต่เราไม่ค่อยได้สนใจก็คือโครงกระดูก เพราะโครงกระดูกก็จะมีอาการบอกอาการ ให้เราได้รับทราบ เป็น ผลข้างเคียงของการเดิน นั้นเราเดินเอาความรู้สึกในฝ่าเท้าตั้งแต่ต้นก็ได้เริ่มต้นโดยการเตรียม ค่อยๆน้อมจิตมาสู่ปัจจุบัน โดยการโดยบทสวดมนต์ หรือโดยการ พิจารณาความรู้สึกในกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า พออยู่กับ ปัจจุบันพอสมควรก็เอาความรู้สึกในโครงกระดูกก็ได้แต่รู้สึกจะมาจะไม่ถูกจริตเรา ก็อยู่กับฝ่าเท้า เอาความรู้สึกในการสัมผัสอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไร หรือ ใช้คำบริกรรมกำกับ เช่นพุทโธหรือ รู้ตื่นเหมือนตอนที่เรานั่งสมาธิ เอาเชิญลองไป